สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้ามิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันจันทร์ ว่าคนเกิดวันจันทร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตา ครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัว สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ และก็สอบถามค่าครู สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับ เอาละครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันจันทร์นะครับ ในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้ามิถุนายนนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่จะมีข่าวดีในเรื่องงานเกิดขึ้นครับไพ่ผู้รับใช้แห่งเหรียญ ไพ่ใบนี้ตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนาย และเป็นไพ่ที่ส่งพลังงานดีๆในเรื่องงานให้กับคนเกิดวันจันทร์ครับในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้ามิถุนายนนี้จะมีข่าวดีในเรื่องงาน ใครที่คิดหวังสิ่งใดไว้ รอคอยสิ่งใดอยู่ สิ่งเหล่านั้นจะเป็นจริงได้ จะสำเร็จได้ครับ คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้ามิถุนายนนี้ เป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันจันทร์นั้นจะทำอะไรก็มักจะเป็นดีนะครับ ทำอะไรก็มักจะเกิดผล เพราะมีผู้คนคอยให้ความช่วยเหลือคอยให้การสนับสนุนในเรื่องงานครับ ไพ่สามเหรียญจะพูดถึงการได้รับการช่วยเหลือในเรื่องงานจากผู้คนรอบข้าง รวมถึงเป็นช่วงเวลาที่มีเกณฑ์ได้เริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆ ได้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆในเรื่องงาน บางคนได้รับมอบหมายหน้าที่สำคัญสำคัญ ได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงาน ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการก็ต้องบอกว่ามีเกณฑ์ได้เริ่มต้นลงทุนหรือว่าได้เริ่มต้นลงมือทำอะไรใหม่ๆ เป็นช่วงเวลาที่มีไอเดียดีๆในการที่จะทำอะไรหรือว่ามีอะไรเป็นของตัวเอง ใครที่กำลังมองในเรื่องของการมีอาชีพที่สอง มีอาชีพเสริมเพิ่มเติมนอกเหนือจากงานประจำที่ทำอยู่และอยากจะมีอะไรเป็นของตัวเอง หนึ่งจนถึงสิบห้ามิถุนายนนี้จะมีโอกาสดีๆหรือว่ามีไอเดียดีๆเข้ามาทำให้เรานั้นได้คิดเริ่มต้นลองลงมือทำครับ คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลาย ส่วนคนค้าขายจะเป็นช่วงเวลาที่ขายดิบขายดี มีกำไร มีออเดอร์เยอะ มีคนสั่งสินค้าเยอะ มีคนออเดอร์สินค้าเราเพิ่มจากช่วงเวลาก่อนหน้านี้นะครับ เรียกได้ว่าจะขายดิบขายดี ทั้งคนที่ค้าขายออนไลน์ และคนที่ค้าขายแบบมีหน้าร้านครับ คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลาย ส่วนคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศ พนักงานบริษัท หรือว่าเป็นลูกจ้าง จะเป็นช่วงเวลาที่มีคนมาเสนองานให้ หรือว่ามีคนต้องการตัวไปร่วมงานด้วย หรือว่าเป็นช่วงเวลาที่มีโอกาสดีๆในเรื่องงานเข้ามา ใครที่กำลังตั้งใจจะย้ายงาน ตั้งใจจะเปลี่ยนงาน จะไปเจองานที่ดี ไปเจองานที่เหมาะกับตัวเรา หรือหากใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมา ตกงานอยู่ รองานอยู่ สมัครงานไว้หางานอยู่ หนึ่งจนถึงสิบห้า มิถุนายนนี้ หากมุ่งมั่นตั้งใจสมัครงานก็จะมีเกณฑ์มีโอกาสจะได้งานครับ คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลาย ในดวงชะตาการงานคนเกิดวันจันทร์นะครับ จะมีคนเกิดวันจันทร์อยู่กลุ่มหนึ่งนะครับ ที่ดวงการงานจะดี ดวงการงานจะเด่นกว่าคนเกิดวันจันทร์ทั่วทั่วไปครับ ได้แก่คนเกิดวันจันทร์ที่ทำกิจการเล็กๆ ทำค้าขายนะครับ หรือว่าคนที่ทำงานแคชเชียร์ ทำงานที่ต้องจับเงิน หรือว่างานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองนะครับ ดวงการงานในช่วง หนึ่งจนถึงสิบห้า มิถุนายนนี้ ดวงการงานจะดี ดวงการงานจะเด่นเป็นพิเศษครับ คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับ เอาละครับ ดวงชะตาการงานผ่านไป เรามาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับ ว่า หนึ่งจนถึงสิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ดวงการเงินของคนเกิดวันจันทร์นั้น จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์นะครับ ในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เปิดไพ่ขึ้นมาดวงการเงินของคนเกิดวันจันทร์ถือว่าดีนะครับ มีไพ่ The Empress หรือว่าไพ่จักรพรรดินี ตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายครับ ไพ่ใบนี้จะพูดถึงความบริบูรณ์ในชีวิต ใครที่กำลังตั้งใจจะมีบ้านมีรถ ก็ต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะสมหวังสมใจ ใครที่ตั้งใจจะขายที่ขายทาง มีเกณฑ์จะขายได้นะครับ คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลาย ในดวงชะตาการเงินคนเกิดวันจันทร์มีไพ่ใบนี้ขึ้นมา เราจะพูดถึงการเงินที่ดี การเงินที่คล่องตัว มีเงินใช้ไม่ติดขัด ไม่ขัดสน ไม่ขาดมือครับ มีไพ่สามถ้วยขึ้นมา ใครที่เป็นเซลล์หรือว่าเป็นคนที่ต้องทำยอดทำเป้า ก็มีเกณฑ์จะทำยอดทำเป้าได้ตามที่ตั้งใจไว้นะครับ คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลาย สิ่งที่ต้องระวังคือไพ่ The Chariot ครับ ไพ่รถม้าศึกใบนี้จะเตือนให้ระวังในเรื่องของการมีเรื่องต้องเสียเงิน เพราะบริวารเป็นเหตุ หรือมีเหตุให้ต้องเสียเงินเพราะผู้อื่นเดือดร้อนในเรื่องเงินเงินทองทองเพราะผู้อื่นเป็นเหตุ คนเกิดวันจันทร์ต้องระวังให้ดี ไพ่ใบนี้จะเตือนให้ระวัง อย่าไปค้ำประกันใครนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าให้ใครยืมเงิน อย่าค้ำประกันให้คนอื่นนะครับ คนเกิดวันจันทร์ในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบห้า มิถุนายนนี้นะครับ รวมถึงให้ระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายบางอย่างที่จะมาจากยานพาหนะนะครับ เรียกได้ว่ามีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้ คนเกิดวันจันทร์ต้องระวังให้ดี รวมถึงการเงินในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบห้า มิถุนายนนี้ คนเกิดวันจันทร์มีเงินเข้ามาหรือว่าได้เงินเข้ามา แล้วมักจะเก็บเงินไม่อยู่ครับ ต้องระวังในเรื่องของการเงินรั่วไหลให้ดีด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องของโชคลาภมีดวงโชคลาภครับ เสี่ยงโชคมีเกณฑ์มีโอกาสจะมีโชคลาภได้นะครับ เคล็ดลับแนะนำให้ทำบุญกับสุภาพสตรี หรือว่าบุพการีในครอบครัวนะครับ คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลาย ก็จะเสริมบุญบารมีให้คนเกิดวันจันทร์นั้น มีเกณฑ์มีโอกาสจะมีโชคลาภได้ครับ โชคลาภเป็นไปตามดวงชะตาเราก็ส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนหนึ่งเป็นไปตามบุญกุศลที่เรานั้นได้ทำได้สะสมมา แต่ละคนไม่เท่าเทียมกัน เพราะฉะนั้นใครที่รู้ตัวว่าไม่ค่อยได้ทำบุญ ก็อย่าลืมหมั่นทำบุญสร้างกุศลกันทุกคนนะครับ คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับ เอาละครับ ดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปใช้เงินอย่างมีสติรอบคอบให้มากในทุกๆการใช้จ่ายนะครับ มีเงินเข้ามาก็อย่าลืมคิดถึงเรื่องของการเก็บออมด้วยเป็นสำคัญครับ ดวงชะตาการเงินผ่านไป มาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างนะครับ ว่าในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบห้า มิถุนายน สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันจันทร์นั้น จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันจันทร์นะครับ ในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เปิดไพ่ขึ้นมาครับ ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันจันทร์สดใสครับ มีไพ่หกคทาขึ้นมา ไพ่ใบนี้จะพูดถึงความสัมพันธ์ที่เรียกได้ว่ามีการพัฒนานะครับ ไปแบบช้าๆ ไปแบบสบายๆ ใครที่คบหาดูใจกันอยู่ ก็ต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ หรือว่าได้เอาชนะใจคนที่คบหาดูใจอยู่ได้นั่นเองครับ ส่วนใครที่เป็นคู่รักกันอยู่แล้ว เป็นแฟนกันอยู่แล้ว ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์ดีนะครับ ใครที่ทะเลาะกันก็จะคืนดีกันได้ ปรับความเข้าใจกันได้ ใครที่รอคอยในเรื่องของการมีบุตรมีธิดา มีเกณฑ์สุขสมหวังสมใจ ไพ่เดอะซันจะพูดถึงการได้สมหวังสมใจในเรื่องของการตั้งครรภ์การมีเกณฑ์จะมีบุตรมีธิดานะครับ สำหรับใครที่รอคอยการมีน้องก็มีเกณฑ์จะสมหวังในเรื่องนี้ครับ และความรักความสัมพันธ์ในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบห้า มิถุนายนนี้ มีไพ่อัศวินแห่งถ้วยขึ้นมาด้วย ไพ่ใบนี้จะพูดถึงสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่กลับมาหวานชื่นอีกครั้งของคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับ ส่วนคนโสดต้องบอกว่ามีเกณฑ์ได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะครับ จะมีใครบางคนเดินเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาความรักของคุณนะครับ คุณมีเกณฑ์ได้เจอคนถูกใจ เจอคนที่ชอบ เจอคนที่ใช่นะครับ ในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบห้า มิถุนายนนี้ด้วยครับ คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับ เอาละครับ ดวงชะตาความรักผ่านพ้นไปนะครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขออวยพร คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายนะครับ ให้ได้พบได้เจอความสุขความสบายใจที่ตามหาครับ หากต้องเจอเรื่องทุกข์ใจใด เรื่องร้อนใจใดก็ขอให้เอาชนะได้ด้วยสติ แก้ไขได้ด้วยปัญญานะครับ และสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวง ก็ขอฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตา ครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัว สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ และก็สอบถามค่าครู สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับสำหรับวันนี้คำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศ แต่ชีวิตเรา เราต้องลิขิตเองนะครับ บุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันจันทร์ทุกคนนะครับ วันนี้ สวัสดีครับ